การออกแบบอะไรก็แล้วแต่น่าจะมีเรื่องของโครงสีก่อนนะครับคุณบีมส่งมานะครับว่าชอบสีโทนขาวนะครับสีไม้เนื้ออ่อนๆนะครับในสไตล์มินิมอลแบบเซนๆนะครับตรงนี้เนี่ย
ค่ะ โอ้ยใช่เลยอ่ะ
น่าจะเหมาะกับความสะอาดและคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยน่าจะชอบมากครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะน่าจะเป็นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เดิมค่ะ
ครับ
ไม่เอาเลยนะคะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เดิมใช้ไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็พื้นไม้ที่เลือกมาเนี่ยค่ะก็เริ่มด้วยพื้นไม้ที่เราจะปูเลยค่ะ
ครับ ก็เป็นกระเบื้องยางลายไม้นั่นเองนะครับตัวที่เราโชว์ไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
เรามาออกแบบเตียงนะครับเป็นเตียง2ชั้นนะครับด้านล่างเนี่ยมี
ค่ะ
step ไว้เก็บของได้ด้วยนะครับส่วนการขึ้นไปชั้น2เรามีบันไดเหล็กทาสีขาวนะครับตรงนี้สามารถเลื่อนได้ด้วยส่วนราวกันตกก็ทาสีขาวเช่นเดียวกันครับ
โอ้ค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะวางที่นอนไปนะคะ4ชิ้นแล้วก็หันเท้าเข้าหากันค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็จะสามารถได้นอนได้สะดวกแล้วต่อจากนั้นนะครับมาติดผ้าม่านกันนะครับเป็นการกั้นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องติดไฟนะคะเพื่อเพิ่มแสงสว่างของแต่ละเตียงค่ะ
ครับ มาต่อกันที่โต๊ะทำงานนะครับตรงนี้เนี่ยลักษณะทำเป็นลักษณะโครงไม้รูปบ้านนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยมีตู้เตี้ย3ชั้นเป็นช่องโล่งนะครับตรงนี้นะครับไว้เก็บของแล้วก็รับน้ำหนักของท็อปโต๊ะด้วย
ค่ะ ค่ะ เพิ่มแสงสว่างนะคะโดยใช้ไฟช่อสีขาวทรงลึกนะคะจะเป็นลักษณะโค้งเพราะฉะนั้นจะไม่รบกวนนะคะสายตาคนที่นอนอยู่ค่ะ
ใช่ครับหลังจากนั้นเพิ่มเก้าอี้สวยๆเข้าไปนะครับเป็นเก้าอี้สีขาวนะครับขาเป็นไม้นะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมเลือกให้แบบไม่มีเท้าแขนนะครับจะได้เป็นการทำให้ห้องเนี่ยมีพื้นที่โล่งๆนั่นเอง
ต่อด้วยชั้นวางทีวีติดผนังนะคะแค่นี้นะคะดีไซน์เราก็เสร็จสมบูรณ์
ครับ
happy
ใช่ครับ
ยังไม่ happy ทั้งหมดครับพี่ตุ้ม คุณบีมได้แจ้งเข้ามาอีกครับว่าสมาชิกในบ้านไม่ใช่ 4 แต่เป็น 5 ครับ ซึ่งจะมีคุณพ่อกลับมานอนเป็นครั้งคราว เดือนละ 3-4 ครั้ง
ไม่บอกตั้งแต่แรกละคุณ
ไม่จริง นั่นสิบีมนะจริงไม่น่าหลุดนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นผลกระทบมากเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะทำสี
ค่ะ นั่นสิแต่ไม่เป็นไรนะคะเราแก้ปัญหาได้ทุกอย่างด้วยดีไซน์อยู่แล้วเรามีเป็นทิปให้เลยละกัน
ครับ โอเคครับ
ค่ะพี่ตุ้มเห็นตรงชั้นล่างสุดไหมคะ
เป็นลักษณะเป็นลิ้นชักเก็บของ2เตียง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเตียงหนึ่งเนี่ยเราก็ใส่เป็นฟูกอยู่ด้านบนนะคะก็สามารถดึงออกมาแล้วก็ใช้เป็นที่นอนได้อีก
อ๋อ กู๊ดไอเดียครับคุณบีมครับนี่แหละครับดีไซน์เนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้คุณพ่อมาเมื่อไหร่ดึงข้างล่างลงมานอนได้5เตียงนะครับ
งั้นเราไปชมภาพนะคะ before and after กันค่ะและราคาด้วยนะคะ
ครับ